สวัสดีค่ะ JK โน มาแล้วค่ะทุกท่าน มาแนะนำบ้านสวนนะคะ วิวสวยๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยหรือว่าการอยู่หลังวัยเกษียณก็ตามนะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะมีสองหลังค่ะ เป็นบ้านสวนผสมนะคะ บรรยากาศร่มรื่น วิวธรรมชาติสุดๆกันเลยนะคะทุกท่าน มีทั้งทุเรียน เงาะ กระท้อน มะยงชิด มะม่วง ขนุน มะพร้าว เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีไม้ประดับ สวนสมุนไพร ผักสวนครัว มีไฟฟ้า มีประปาครบค่ะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะ เจ้าของต้องการขายเหมาสองหลังควบเลยค่ะทุกท่าน บนพื้นที่ สามไร่ สามงานค่ะ เป็นสวนผสมตามที่แอดมินได้บอกเลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะทุกท่าน ห่างจากถนนสุวรรณศร สามสาม สี่จุดห้า กิโลเมตร ห่างจากอำเภอ สี่ กิโลเมตร พิกัดอยู่ที่อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ เข้าจากเส้น สามศูนย์เจ็ดแปด สามร้อย เมตรนะคะ ราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมภาษีค่าโอนนะคะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจนัดชมแปลงจริงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับในวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ